วัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่อง คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ มีบทบาทและหน้าที่อะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ตั้งแต่เกิดเรามีสิ่งหนึ่งที่ติดตัวมาทุกคน นั่นคือสิทธิ์ สิทธิ์ที่คุ้มครองให้ชีวิตเราปลอดภัยจากการถูกทำร้ายหรือทรมาน สิทธิ์ที่ให้เรามีเสรีภาพ และได้รับสวัสดิการจากรัฐ ในฐานะพลเมืองอย่างเท่าเทียม หรือแม้แต่การมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศ ซึ่งเป็นบรรทัดฐานหลักของหลักสิทธิมนุษยชน ที่ประเทศไทยและอีก 192 ประเทศทั่วโลก ลงนามกับองค์การสหประชาชาติ แต่บางคนก็เข้าไม่ถึงสิทธิที่มี และบางครั้งก็ถูกเพิกเฉย คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ หรือ กสม.จึงเข้ามามีบทบาท เป็นกลไกสำคัญที่ผลักดันให้ทุกคนได้รู้และเข้าถึงสิทธิของตนเอง ภายใต้ตามกรอบการทำงาน 3 ด้านหลัก คือ การส่งเสริม ปกป้อง และคุ้มครองสิทธิมนุษยชน ด้านการส่งเสริม คือให้การศึกษา วิจัย และเผยแพร่ความรู้ รวมถึงส่งเสริมความร่วมมือองค์กรต่างๆ เพื่อพิทักษ์สิทธิมนุษยชน ด้านการปกป้องคุ้มครอง กสม.มีหน้าที่หลักในการรับเรื่องร้องเรียน ตรวจสอบการละเมิดสิทธิ และจัดทำรายงานเพื่อประเมินสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชน เสนอต่อรัฐสภาและสาธารณชน โดยสถิติที่ผ่านมา ประเด็นสิทธิในกระบวนการยุติธรรมคืออันดับหนึ่งที่ได้รับการร้องเรียนมากที่สุด รองลงมาคือ สิทธิในการจัดการที่ดิน สิทธิชุมชน สิทธิพลเมือง และสิทธิในข้อมูลข่าวสาร ในเชิงนโยบาย กสม.ยังเป็นหน่วยงานหลักในการเสนอแนะแก้กฎหมาย หรือนโยบายรัฐที่ขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชน เพื่อเป็นหลักประกันให้ทุกคนเข้าถึงสิทธิอย่างเท่าเทียม ภายใต้โครงสร้างการทำงาน ที่ประกอบด้วยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ 7 คน กำหนดนโยบายและการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพในด้านต่างๆ โดยมีสำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ เป็นกลไกสนับสนุน ผ่านโครงสร้างการทำงานจาก 6 สำนัก 2 กลุ่ม 1 หน่วย ที่คอยเป็นฟันเฟืองให้กงล้อแห่งการปกป้องคุ้มครองสิทธิมนุษยชนขับเคลื่อน ภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นสถาบันอิสระในการร่วมสร้างสังคมให้เคารพสิทธิมนุษยชน ก้าวต่อไปของกสม.คือ การยกระดับมาตรฐานการปกป้องคุ้มครองสิทธิมนุษยชนตามหลักสากล ด้วยแผนยุทธศาสตร์คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ พุทธศักราช 2560 ถึง 2565 ประกอบด้วย 5 ยุทธศาสตร์ ที่จะช่วยให้ทุกภารกิจของกสม.มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น นั่นหมายถึง สิทธิ เสรีภาพ และศักดิ์ศรีในความเป็นมนุษย์ของเราทุกคนจะได้รับการปกป้องคุ้มครองอย่างมีคุณภาพและทั่วถึง รู้สิทธิ์ รักสิทธิ์ และไม่ละเมิดสิทธิ์ สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
ค่ะนักเรียนคงได้รู้จักบทบาทและหน้าที่ของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติกันแล้วนะคะว่า เขามีบทบาทและหน้าที่อะไรกันบ้างนะคะ ต่อไปเรามารู้จักกับปฏิญญาสากลนะคะทั้ง 30 ข้อไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับปฏิญญาสากลนะคะทั้ง 30 ข้อ กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพก็ได้จัดทำแบนเนอร์สวยๆนะคะสรุปนะคะปฏิญญาสากลทั้ง 30 ข้อ เพื่อให้ เราได้เรียนรู้และทำความเข้าใจว่าทั้ง 30 ข้อนั้นมีอะไรบ้างนะคะซึ่งประกอบไปด้วยสิทธิพลเมือง สิทธิทางเศรษฐกิจ สิทธิทางวัฒนธรรม สิทธิทางการเมือง และก็สิทธิทางสังคมนะคะ อันนี้ก็ให้นักเรียนได้ศึกษานะคะดูในแต่ละข้อว่าข้อไหนบ้างนะคะที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรา แล้วเราสามารถที่จะนำเอาสิทธินะคะ ที่ปฏิญญาสากลได้กำหนดไว้นะคะไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เพื่อคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของพวกเรานะคะอย่างน้อยก็เป็นการสรุปมาเพื่อให้นักเรียนได้เห็นว่าสิทธิทางด้านต่างๆนั้นนักเรียนสามารถอาจจะนำไปใช้ในด้านอะไรได้บ้างนะคะอย่างเช่นในเรื่องของการกำหนดวิถีชีวิตทางด้านเศรษฐกิจการทำงานนะคะ การพักผ่อน แล้วก็ ในเรื่องของสิทธิทางด้านการเมืองนะคะอันนี้ก็สำคัญนะคะรวมทั้งสิทธิทางด้านสังคมในเรื่องของการได้รับการศึกษา การมีครอบครัว การได้รับการคุ้มครองจากรัฐนะคะแล้วก็การประกันสุขภาพด้านสวัสดิการทางด้านสังคมด้วยนะคะอันนี้ก็ให้นักเรียนได้ศึกษาและก็ทำความเข้าใจนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอให้นักเรียนนะคะมีความสุขและก็ได้ทบทวนบทเรียนที่ครูได้ สอนมาทั้งหมดนะคะเพื่อให้เข้าใจในเรื่องของสิทธิและเสรีภาพของตัวเรานะคะและเราไม่ควรที่จะ กระทำการนะคะละเมิดสิทธิของบุคคลอื่นนะคะทั้งนี้ก็เพื่อให้สังคมนั้นได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ